สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังเวทีก่อนเริ่มการแสดงครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับตลาดเทิดไทยครับพี่น้องครับ ว่าอีกสองผลงานเพลงจะเริ่มทำการแสดงแล้วครับพี่น้องเอาอัปเดตสถานการณ์ครับตลาดเทิดไทยเฮาครับ กลับมาอีสานวันแรก ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง เตรียมตัวจวด
ก็พ่อประเดี๋ยวได้เพลงไหนสายเขา
ฮะ โอ้สายเขา แม
เสียบเพ่ลงจากโทรศัพท์ไงพอดีสายเข้าไง
เออ โอ้ บรรยากาศครับพี่น้องครับ เห็นแต่หลังไวๆพี่น้องครับมานะพระเอกหน่อยเฮ้าครับ บรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องครับ ผมมาติดตามเป็นช็อตเป็นช็อตเลยเพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์ครับพี่น้องครับ เพลงมีลิขสิทธิ์อาจจะจัดเป็นช็อตเป็นช็อตครับพี่น้องครับเตรียมตัวการแสดงเลยครับเริ่มต้น อีกเมื่อกี้เพลงครับผม วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยอาจจะเป็นวันที่2 2 วันครับวันนี้ครับ เหลืออีกอยู่4 มื้อพ่อครับ บัตร160 บาทครับตลาดเทิดไทยครับ ครับ
มาถึงงานเพลงสุดท้าย ครับจบจากเพลงนี้ก็จะนำท่านเข้าสู่การแสดงครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับผมอย่าโอ้เอลังเลใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับอีกหนึ่งงานเพลงเท่านั้นเองครับจบหนึ่งงานเพลงเราก็จะนำท่านเข้าสู่การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณทุกกำลังใจครับคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆที่เป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ งานเพลงสุดท้ายมาแล้ว
เพลงสุดท้าย ตลาดเทิดไทยพี่น้อง ผมจะตัดเป็นช็อตด้วยพี่น้องเนาะเพื่อป้องกันกับลิขสิทธิ์เพลงเนาะพี่น้องครับเอา นี่ครับลูกๆแดนครับเตรียม standby หน้าเวทีข้างเวทีแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับโชว์แรกครับเปิดวงครับ เปิดวงโชว์แรก เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม วันนี้ดีเลิศมากครับเอารถใหม่ ลูกๆเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับเพลงเดียวครับ เบื้องต้น ทางผู้จัดแจ้งไว้ตี 5ครับ ขณะจากตี 3ถึงตี 5นี่ครับถ้าบ่มีเหตุการณ์หยังเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับ ตลาดเทิดไทยโคราชพี่น้องครับ เริ่มขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มขึ้นเวทีแล้วแดนแนวหน้าครับ แดนแถวหน้าครับ รอพระเอกหน่อยครับจากเต้นครับพี่น้องครับ อ้าวจบไปเรียบร้อยแล้วครับเตรียมครับเตรียมโชว์แล้วครับพี่น้องครับนักร้องออกมาเลยครับผมนักร้องออกมาแล้ว นักร้องออกมาแล้วปามี่ บ้าน
กับงานเพลงสุดท้ายท้ายสุดตามคำมั่นสัญญา บรรดามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องชาวโคราช FC แฟนคลับใกล้ไกลครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับเข้าสู่ภายใน สำหรับท่านที่มาถึงแล้วจับจองมองหาที่นั่งกันให้เหมาะส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไว หันเข้าสู่ความสุขความสุขสนานความบันเทิง ผ่านและทีมที่งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทั่วโลกครับสำหรับการไลฟ์สดวันนี้ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
มีไลฟ์สดครับไลฟ์สดไลฟ์สด
ป๋าช่วยของบนเจหลีพาเพลิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชื่อนี้การันตีได้กับความม่วนซื่น ร่วมกับเครื่องดื่ม M150 ร่วมบนหน้าห้างสนับสนุนงานปีที่ 2 พอมาและซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่ 10 บาทเท่านั้นเครื่องดื่ม M100 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้
รุ่นพระเอกหน่อยมันทันบ่
100% ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดกู้จูยมนินกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปไปไปลูก
สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์
เสร็จแล้วครับพี่น้อง
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ทีมงานป่าช่วยประมวลเจลี่พาเพลิน โดยน้องอุ้มน้องออเรนน้องเอเทน พร้อมด้วย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่ท่านมอบให้ ขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา และแฟนเพลงใกล้ไกลขอท่านจงมีความสุขกับพวกเราในรอบค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย พร้อมด้วยกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลก ภาพยนตร์เรื่องขายอ้อเข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศ วันที่ 17 กรกฎาคม 2568